สวัสดีครับผมชื่อนายจรัญ รุ่งมณีครับนายกสมาคมสื่อท้องถิ่นไทยซึ่งเป็นเจ้าของโครงการ ตามรอยพ่อหลวงซึ่งทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เลี้ยงเกือบทุกเดือน โรงเรียนที่ไหนที่ขอมาผมก็จะ จัดสรรเลี้ยงพร้อมกับมอบ เอ่ออุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์การเรียนและสิ่งสำคัญก็คือในการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ประเทศไทยปัจจุบันนี้ ยังมียาเสพติดที่ยังมากอยู่หลายๆแห่งในถิ่นทุรกันดารเราจึงนำโครงการตามรอยพ่อหลวงเนี่ยมาทำเพื่อให้เด็กได้รู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดด้วยและสิ่งที่ทำให้ยาเสพติดนี้หมดไปก็คือการออกกำลังกายออกกำลังกายต้องมีเครื่องกีฬาและโรงเรียนต่างๆก็มีเครื่องกีฬาเป็นบางส่วนแต่เราก็นำเครื่องกีฬาบางส่วนไปให้กับโรงเรียนเพื่อให้เด็กนั้นได้ออกกำลังกายอย่าง ครั้งนี้เรามาสามโรงเรียนเนี่ยเพราะว่าโรงเรียนนะนักเรียนมันน้อยเราก็เลยมาที่โรงเรียนวังรัก โรงเรียนห้วยด้วนและมารวมกันที่โรงเรียน นาพยานะครับอำเภอห้วยโลตำบลห้วยโลงครับอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีสิ่งที่เราภูมิใจก็คือการที่ได้มา เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กและได้เห็นเด็กมีความสุขกับอาหารที่อร่อยๆและเราได้ พักชวนให้เด็กนั้นไป ที่บ้านเพื่อให้ ญาติพี่น้องให้รู้จักพิษภัยของยาเสพติดต่างๆแม้แต่บุหรี่ก็ตามบุหรี่ก็เป็นพิษภัยอย่างหนึ่งของในบ้านแม้แต่ควันบุหรี่ของผู้ที่ไม่สูบก็ยังสามารถที่จะเป็นมะเร็งได้ฉะนั้นเราเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้ประชาชนตามถิ่นทุรกันดารได้รู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดและได้ลิ้มรสอาหารอร่อยๆจากพวกเราผู้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของสมาคมสื่อท้องถิ่นไทยในจังหวัดกาญจนบุรีครับขอบพระคุณมากครับ ตามตามรอยพ่อหลวงนี่เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนปัจจุบันนี้ครับเลี้ยงทุกโรงเรียนที่ขอมาโดยไม่จำกัดว่าโรงเรียนไหนแต่ขออย่างเดียวให้อยู่ในถิ่นทุรกันดารครับ
ผู้ใหญ่ใจดีที่มาเลี้ยงอาหารพวกหนูในวันนี้อาหารอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสหน้ามาเยี่ยมพวกหนูบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ ทั้งหมดตรงนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ภาพดังที่เห็นต่อไปนี้ก็คือผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านจากสมาคมสื่อมวลชนท้องถิ่นไทยนะครับ ได้นำอาหารหวานคาว ทั้งข้าวหมูแดง ไอติม แล้วก็ เกล็ดหิมะ โรงเรียนวัดนาพยานะครับ และโรงเรียนบ้านห้วยด้วน และศูนย์เด็กเล็ก ที่โรงเรียนนาพยา อำเภอ พนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี